ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ทุกอย่างเพียงแต่ว่าอาจจะว่าไม่มี แนวทางที่จะปฏิบัติไม่มีใครมา ไม่มีมาชี้แนะแนวทางในการปฏิบัติได้แต่โดยส่วนตัวของลูก ลูกไหว้พระสวดมนต์อยู่บ่อยกว่าจะตั้งแต่ไหนแต่ไรมาสมัยก่อนเคยตามพ่อไปวัดตั้งแต่สัก7 ขวบ8 ขวบ ลูกจะคลุกคลีอยู่กับวัดมาตลอด ตั้งแต่8 ขวบมาเรื่อยๆจะไม่เคยห่างชีวิตของลูกเนี่ย ไม่เคยห่างจากวัดไม่เคยห่างจากการปฏิบัติดี ไม่เคยห่างจากการปฏิบัติที่จากกับพระกับวัดอะไรแต่ลูกไม่โหมายไม่ใช่หลงงมงายไปทุกเรื่องลูกไม่หลงงมงายอย่างนั้น ค่ะแม่
ใช่ใช่จ้ะไอ้คำว่างมงายนี่มันเป็นภาษาว่าไม่ได้เอาใจใส่ที่จริงไม่ใช่ว่ามันเป็นภาษาทางนี้เฉยๆคือว่าเมื่อกี้คำว่าไม่งมงายไม่งมงายกับอะไรคือไม่เอาใจเข้าไป คือไม่เอาเวลาเข้าไปศึกษาเต็มที่กับพระศาสนาก็เลยใช้คำว่าไม่งมงายใช่ไหม
อ่ะ
แม่เข้าใจผิดไหม
ไม่ งมงายในที่นี้หมายถึงว่า ความหมายยังไงดีอะ คือเดินสายกลางอ่ะแม่
อ๋อ นั่นแหละสิแม่ก็เมื่อกี้พูดถึงว่า
กลาง
เออ แม่
อ่ะ
ทานโทษนะแม่เป็นคนถามก็ได้ค่ะเพราะว่า แม่เข้าใจว่าทางพวกทางนี้พูดน่ะ มันจะเป็นแม่ต้องถามอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจเฉยๆเพราะว่าแม่ศึกษาภาษาของพวกหนูกับแม่ชีวาสนาแม่ก็เลยรู้ว่าถ้าเขาพูดอะไรแม่จะถามกลับไปอีกครั้งหนึ่งถ้าเขายอมรับแม่ถึงจะกล้าตอบเพราะว่าเขาคิดคนละแบบ
อ๋อ
มันเป็นภาษาคนละแบบถึงจะพูดภาษาไทยแต่มันเป็นภาษาทางใต้อะ ปนมาเนี่ย
อ่าใช่
แม่ก็เลยไม่กล้าฟันธงว่าเมื่อกี้มันหมายถึงอะไรเนาะ <laughs> นั่นนะจ๊ะเออไอ้งมงายนี่มันคือพูดศรัทธากับพุทธศาสนาอยู่ดีๆเออแล้วก็ไปวัดตั้งแต่เล็กจนโตอย่างเงี้ยค่ะไปกับพ่อกับแม่ไปตั้งอายุ7 ขวบก็อยู่อย่างนี้แหละแต่จนแล้วก็อยู่ใช้ชีวิตแบบทางโลกอยู่ลูกก็เลยไม่ได้ไม่ให้งมงาย แม่ก็เลยเอาไม่งมงายนี่มันอะไรเนาะทีนี้ <laughs> ก็เลยเอามันคืออะไรก็เลยถามให้เข้าใจเฉยๆจ้ะ
อ่ะ
ที่แท้คือว่าเดินสายกลางเมื่อกี้เลยเข้าใจแล้วมัน
ค่ะ
พอบอก
ค่ะ
<laughs> พอบอกเดินสายกลางเลยเข้าใจแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับสัญชาตญาณของธรรมชาตินะคะ ถ้าศรัทธา รู้ว่าเป็นบุญเป็นบารมีที่จะช่วยให้มนุษย์ อยู่เย็นเป็นสุขแต่ว่าเพียงแต่ว่าวัยนั้นขณะนั้นตอนนั้นช่วงนั้น ถ้าทิ้งทางโลกเข้าไปสู่ทางธรรมเลยก็เลยเรียกว่าก็ยังไม่ถึง ทิ้งถึงไม่ถึงขนาดทิ้งขนาดนั้นเลยเรียกว่าไม่งมงายเลยอยู่สายกลาง <laughs> ความหมาย ก็เลยใช้คำว่าไม่งมงายแต่ที่จริงว่าไม่กล้าลงไปขนาดนั้นเพราะว่าชีวิตยังต้องมีอนาคตอยู่ นี่ค่ะมันยังต้องอนาคตของมนุษย์ก็ต้อง อะไรอ่ะ ต้องมีครอบครัวต้องมีอนาคตก่อน แต่รู้จักเข้าวัดตั้งแต่อายุ7 ขวบไปกับแม่อะไรอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าศรัทธามาตั้งแต่นั้นตั้งแต่เล็กแล้ว แต่ว่าเพียงแต่ธรรมชาติไงธรรมชาติให้เราต้องมาใช้ชีวิตที่คนทั้งโลกเขาก็ต้องใช้ชีวิตแบบนี้ก่อนเพื่ออนาคตไม่ใช่เกิดมาก็รักขอพ่อแม่ไปเท้าไปบวชเลยไปถือศีลภาวนาเลยอย่างนั้นหายากมาก แม่ก็เลยเข้าใจความหมายของหนูของคุณครู <laughs> เป็นคุณน้องหนุ่ยใช่ไหมคะแม่ไม่เรียกคุณครูเรียกน้องหนุ่ยดีล่ะ <laughs> แต่ก็เป็นคุณครูให้เรียกอันไหนดีที่ถูก
เรียก
ฮะ
น้องหน่อยก็ได้
น้องหนุ่ยก็ได้แต่
เรียกน้องหน่อยก็
จ้าเรื่องน้องหนุ่ยที่จริงก็เป็นคุณครู สอนขั้นไหนคะที่ว่าตอนสอนอยู่แล้ว นักเรียนระดับไหนไหม
นักเรียนม.ต้นน่ะแม่
อืมอืม
หนูสอนคณิตศาสตร์ก่อนที่จะเรียนคณิตศาสตร์อัน3 นาทีหนูให้เด็กนั่งสมาธิก่อน3 นาที ก่อนที่จะเรียน เด็กบอกว่าทำไมครูไม่ไปบวชบอกว่าเดี๋ยวถ้าครูบวชแล้วครูจะไม่ได้สอนเด็กเลยไม่ได้สอนเราเลยไม่ได้มาบอกเราเลย อย่างน้อยต้องเติมเต็มไอของ ทักษะชีวิตให้ลูกก่อนเลยก่อนที่ครูจะไปบวชนั้น ทุกคาบอ่ะคุณแม่ทุกคาบหนูจะให้เด็กนั่งสมาธิ3 นาทีแรกๆ1 นาทีนับในใจให้ได้60พอสักเดือนต่อมานับในใจให้ได้120นับในใจให้ได้180ประมาณ3 นาที2 นาทีกว่าๆหนูจะฝึกเด็กทุกครั้งที่หนูเข้าสอน
อ่า
ฝึกให้เด็กนั่งสมาธิค่ะ
ค่ะ อ่าแล้วตกลง นักเรียนเนี่ยชั้นอะไรแม่เรียกไม่ค่อยเป็นประถมก็จริงอยู่ อ่ะชั้นอะ
มัธยมมัธยมค่ะมัธยมม.1 ม.2ค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะค่ะแล้วนี่แหละมหนึ่งมสองอ่ะอายุประมาณสัก10
ค่ะ
ขวบ13 ขวบได้ไหมหรือ10หรือ10 ขวบ
ใช่ใช่ประมาณ12 13 ขวบค่ะ
โอเคถ้างั้นคุณครูก็สอนเด็กอายุ12 13ตัวนี่12 13 ขวบตัวนี่ไม่ใช่สอนเด็กเล็กหรือแบบปอะไรเงี้ยหรือปหนึ่งปสองปสามไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะมัธยม
ไม่ใช่
ค่ะ
มัธยมแล้วก็แสดงว่าคุณครูพาทำแบบนั้นมาแล้วก่อนจะสอนทาง
ค่ะ
หนังไอ้ทำไอ้หนังสือวิชาความรู้ทางโลก คุณครูจะพาเด็กๆนั่งสมาธิอย่างที่บอกเมื่อกี้นะจ๊ะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ว่าให้ทำสมาธิพุทโธเมื่อกี้ให้บริกรรมพุทโธ ถูกไหมคะแม่ฟังผิดไหม
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วให้นับด้วยให้นับด้วยว่ากี่ครั้ง ถูกไหมคะ
ค่ะ
เออ
ไม่นับก็
เออให้เหมือนก็เหมือนว่า เออ ทุกครั้งเลยแล้วมันทุกวัน เป็นไปได้ใช่ไหมคะทุกวัน เฉพาะตอน
ทุก ครั้งที่สอนเกือบ ห้องนึงบางหนึ่งห้องนี้เรียน4 ครั้ง ในแต่ละสัปดาห์
หนึ่งห้องเรียนสี่ครั้งอ้อโอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณครูเข้าสอนนี่คุณครูต้องทำแบบนี้นะถูกไหมคะ
ต้องตามต้องทำ ค่ะ
เออแล้วแม่ถามกลับไปว่าทางโรงเรียนเขา บอกมีอะไรโครงการให้ทำแบบนี้ไหมหรือเป็นจิตวิทยาหรือเป็นความอะไรศรัทธาของคุณครูเอง
เป็นของหนูคนเดียวเลย
อ๋อนี่แหละค่ะ
เป็น คนเดียวเลย
อ๋อ
ค่ะไม่มีใครว่า ไม่มีใครว่าอะไรผอ.เขาก็ไม่ว่า เพราะเราทำ ไม่ได้เสียงานไม่ได้เสียวิชาการแค่1 นาที2 นาที ในความรู้สึกของลูกกันถ้าเด็กนิ่งเด็กได้สมาธิสักนิดนึงเขาจะได้บุญอย่างมากหนูนึกอย่างนั้น
ว้าว
หนูนึก
ขอใช้คำว่าว้าวนะลูกนะจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
อัศจรรย์มากเพราะว่านึกว่าเป็นโครงการเป็นอะไรแนวทางหรือระบบ วางแผนของทางโรงเรียนเขาให้คุณครูสอนเด็กทำนั่งสมาธิก่อนค่อยสอนวิชาความรู้ที่แท้ไม่ใช่เป็นจิตเป็นสิ่งเกิดศรัทธาเกิดปัญญาเกิดบารมีเกิดความรู้
ไม่ใช่
ที่เกิดขึ้นกับตนแล้วก็ไม่ได้เบียดเบียนเวลาของ ทางสถาบันแล้วก็เวลาของนักเรียนเพราะว่า1 นาที2 นาทีมันน้อยมากจ้ะเพราะฉะนั้นคุณครูก็ยังถือว่า มันจะมีสักเท่าไหร่ที่คุณครูจะพาเด็กทำแบบนี้ ไม่ได้ล่วงเกินคุณครูอื่นนะคะไม่ได้ล่วงเกินค่ะมันก็ไม่ค่อยมีนะจ๊ะ ไม่ค่อยมี นี่ออกจากปากคุณครูเองนะคะ ว่าคุณครูทำอย่างนั้นแล้วก็ทำแบบนั้น
ค่ะ
มิน่าล่ะแม่ชีวาสนาเล่าให้แม่ฟังแล้วแม่ก็นึกว่าเป็นโครงการของทางโรงเรียนเขาจัดให้เป็นระเบียบเป็นข้ออะไร มันเป็น เหมือนก็เป็นระเบียบเป็นวิชาเป็นวิชาอย่างหนึ่งให้คุณครูต้องสอนนักเรียนแต่จริงๆไม่ใช่ คุณครูอ๋อไม่ใช่อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ เฉพาะ
จ้ะจ้ะ
เฉพาะของหนูคนเดียวแม่
อ๋อ
เฉพาะของคนเดียว
อ๋อ เอาทีนี้แม่ลงใจแล้วว่าพ่อคุณครูเล่าเองแล้ว
เนี่ย
คุณเล่าเองแล้วนะ
ค่ะ
แม่ลงใจแล้วแม่จะบอกเหตุผลแล้วทีนี้ คุณครูคิดเองแล้วก็ทำด้วยแล้วก็มีคุณครูให้เหตุผลแม่ด้วยเมื่อกี้ว่าเพื่อจะให้เด็กได้สมาธิเพื่อให้เด็กได้จิตนิ่งแล้วเวลาเด็กเรียนหนังสือเด็กจะได้ความจะได้เข้าใจง่ายคุณครูพูดอย่างนี้เองนะเมื่อกี้คุณครูพูดเองดิ
ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณครูไปรู้เรื่องนี้มาจากไหนทีนี้ เอาไปฟังเทศน์ฟังธรรมที่ไหนมาหรือเปล่า
ก็ ถามว่าฟังไหมฟังมาแต่ว่า ฟังมาเพราะไปวัดอยู่บ่อยแต่ถามว่าฟังจากอาจารย์ท่านไหนยังไง มันคือบอกไม่ได้บอกไม่ถูกแต่ว่ามันเกิดจิตสำนึกแล้วว่าเนี่ยถ้าเด็กได้นั่งสมาธิสัก1 นาที2 นาทีเนี่ยอย่างน้อยให้ก็มีสมาธิจิตนิ่งแล้วเผื่อได้บุญนั่นคือความคิดของหนูเผื่อบุญได้เกิดพอหลังจากเขานั่งสมาธิแล้วหนูให้เขากรวดน้ำ ให้ลูกกรวดน้ำเลยบุญที่นั่งได้จากการนั่งสมาธิขอให้ลูกส่งถึงใครก็แล้วแต่ลูกออกชื่อเองแต่คนแรกที่ลูกควรพูดก็คือบุญที่หนูทำนั่งสมาธิครั้งนี้ขอให้ถึงคุณพ่อคุณแม่เทวดาที่รักษาตัวลูกส่ง ให้อย่างแรกคือให้ถึงคุณพ่อคุณแม่
โอ้
ค่ะ หนูจะบอกเด็กอย่างนั้นและเด็กพอเห็นหนู เขาจะพูดเรื่องนี้ทำดีแล้วยัง ถ้าไม่นั่งสมาธิหนูก็ถามว่าวันนี้ลูกทำดีแล้วยัง ตอบมาหนึ่งอย่าง
อืม สาธุ เพราะ
ค่ะ
แม่แม่ก็ซักพอเป็นสังเขป ก็
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแม่ไม่ไว้ใจนะแม่ ได้ยิน จากปากแม่ชีเล่าให้แม่ฟังแต่แม่ก็อยากฟังจาก คุณครูเองเลยนะจ๊ะทีนี้คุณครูก็พูดเองเลย โอเป็นว่าแม่เข้าใจความหมายแล้วจ้ะ แต่ทีนี้
ค่ะ
คุณครูมีอะไรจะพูดอีกไหม มีอะไรจะบอกแม่อีกไหมปฏิปทาที่คุณครูสอน คุณครูสอนมากี่ปีแล้วคะเนี่ยประมาณโดยประมาณรับราชการเนี่ยค่ะ
มา23 ปีค่ะแม่
โอเคค่ะ
23 ปี
โอเค
เด็กเด็กยังบอก ลูกว่า เนี่ยคุณครูถ้าไม่ได้คุณครูแล้วหนูไม่ใช่ได้ไปวัดนี่
โอ้
เพราะทุกวันพระสมัยก่อนนั้นจะพาเด็กไปวัดให้เอาปิ่นโตไปหนึ่งสายมี2-3 คนหุ้นกัน2-3 คนแล้วไปวัดกัน แล้วกลับมาก็ทัน8:30ทันข้าวเรียนพอดีแล้วเวียนกัน ส่วนเวียนกันห้องนี้ห้องนี้เดี๋ยวต่อไปห้องหน้า ต่อไปแล้วแต่ใครจะ ครูเป็นคนพาไปแล้วแต่ใครจะว่างกัน ปิ่นโตสายหนึ่งสามคนหุ้นกัน คนหนึ่งใส่ข้าวคนสองสามไอ้สองชั้นนั้นแล้วแต่ใครจะใส่อะไรแต่หนึ่งสายสามคนแล้วเราไปวัดกัน แม่เชื่อไหมว่าหลังจากนั้น พอวันเกิดเด็กก็ไปวัด วัน ไปทำบุญน่ะพอวันเกิดและเด็กไปทำบุญหนู อิ่มใจอย่างมากเลยภูมิใจอิ่มใจมีความสุขพอเด็กมาเล่าให้ฟัง เด็กว่านี่ถ้าไม่ใช่ครูหนูไม่ใช่ได้ไปวัดนี่ เป็นอะไรที่หัวใจพองโต
สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาบุญ โอ้ ถ้าอย่างนั้น แม่ พูดแล้วก็ได้เนาะทีนี้เนาะนอกจากคุณจะมีข้อมูลอะไรให้แม่อีกก็ขอบคุณถ้ามีอีกก็แม่ก็โมทนาบุญถ้าไม่มีแม่ก็จะพูด
ได้
จะเป็นคนพูดแล้วทีนี้ <laughs> คุณครูมีอะไรจะเสริมให้แม่อีกก็เอาค่ะดีจ้ะ เกี่ยว
ค่ะ
มีไหมคะมีอะไรจะเสริมอีกไหม
ไม่มีแล้วเดี๋ยวหนูฟังแม่พูดค่ะ
ถ้างั้น แม่ก็จะพูดคำว่า ไม่มีอะไรเป็นว่าบังเอิญที่คุณครูกับแม่ ได้พบกันทั้งที่ ไม่ อะไรอ่ะ อยู่ไกลกันมากนะคะฝั่งภาคใต้กับภาคกลางนี่เนาะก็ถือว่าไกลเนาะ เพราะว่าเห็นหลานขับรถทีเป็นหลายชั่วโมงมากนะคะ <laughs> กว่าจะถึงทาง สุราษฎร์นะคะ มีหลานเขยอยู่ทางสุราษฎร์นะคะ ค่ะมันถ้านั่งเครื่องบินก็ชั่วหน่อยประมาณชั่วโมงกว่าอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้าขับรถเองหลายชั่วโมงมาก แล้วทีนี้คิดดูที่แต่เราก็ได้เจอกันนะจ๊ะ เกิดคนละที่แต่ก็ได้เจอกัน แม่ก็เลยจะบอกเรียนบอกคุณครูว่า ไม่มีอะไรบังเอิญหรอกค่ะถ้าพระธรรมไม่จัดสรรเป็นไปไม่ได้ค่ะ แม่ก็เลยถึงบางอ้อว่าทำไมคุณครูกับแม่ต้องได้พบกัน แล้วพระธรรม จัดจนได้ถ้าแม่ชีวาสนาไม่ไปที่นั่น คุณครูเหรอจะหอระเหตุจะดั้นด้นจะซอกแซกไปถึงที่อยู่แม่ชีวาสนา นี่กลับกันว่าแม่ชีวาสนามาตั้งสถานที่ อาศัยภาวนาปีวิเวกมาติดกับแผ่นดินหนูเลย มาติดกับที่อยู่คุณครูเลย
ค่ะ
อย่างนี้ก็เรียกว่า
ค่ะ
ไม่เรียกว่าบุญจัดสรรพระธรรมจัดสรรที่คุณครูสร้างสอนเด็กมาตั้งแต่ครั้งนั้นตั้งแต่ครั้งเป็นคุณครู เกือบจะ30 ปีคุณครูก็ทำปฏิปทา รู้ว่าให้เด็กสร้างบุญสมาธิคือบุญแล้วเสร็จแล้วยังบอกให้เขาตรวจน้ำอีกแล้วให้บิดามารดาอีกให้เทวดาที่ดูแลตัวเองอีกโอ้อนุโมทนาบุญอย่างนี้ แม่ก็ถือว่า แม่ก็ อธิษฐานไว้เหมือนกันว่า ขอให้พระธรรมจัดสรร ไม่ใช่ว่าให้แม่เนี่ยไปตระเวนหาหรือควานหา พวกมาร่วมงานให้ท่านจัดให้แม่ให้เป็น บุคคลนะคะหรือใครก็ช่างที่มาถึงแม่เนี่ยให้เขามีจิตมีระดับแล้วนะคะ แม่เรียกภาชนะจิตคือแม่เรียกภาชนะให้เขามีภาชนะที่จะใส่ธรรมะได้ที่เราไม่เหนื่อยเปล่าเพราะฉะนั้นตามที่คุณครูเล่ามาเนี่ยคุณครูสั่งสมมาเลยล่ะค่ะมาเป็นที่พร้อมที่จะเข้าใจธรรมะได้อย่างสะดวกเลยไม่ใช่ว่าคุณครูไม่ได้ไม่มีนะคะแต่คุณครู ยังไม่ได้แยกตัวออกมาภาวนาโดยตรงเพราะคุณครูยังทำหน้าที่ สอนแผนกความรู้ให้มนุษย์ได้อาศัย ความรู้ทางโลกแต่ทีนี้คุณครูพอเสร็จจากนี่แล้วคุณครูก็จะมาหาธรรมะหาวิชาความรู้ทางธรรมเพื่อให้ออกจากโลกสมมุติ แต่ที่คุณครูศึกษาอยู่สะสมมานั่นนะเป็นความรู้ ที่จะช่วยให้เราอยู่ในโลกนี้แบบต่างกับคนทั้งโลก เพราะทุกคนมนุษย์อยู่ด้วยบุญ บุญตัวเดียว ที่จะช่วยให้มนุษย์ได้อยู่กับเพื่อนร่วมโลกก็จริงอยู่กับโลกสมมุติก็จริงอยู่กับโลกไม่เที่ยงก็จริงอยู่กับโลกเกิดดับเกิดดับก็จริงอยู่กับโลกที่เกิดขึ้นตั้งอยู่กับดับไปก็จริงอยู่กับโลกไม่เที่ยงที่มันแต่มีปัญหาก็จริง อยู่กับโลกที่วุ่นวายหนอวุ่นวายหนอโลกที่หัวใจมนุษย์เพื่อนร่วมโลกที่ไม่แตกต่างกันเลยหัวใจแต่ละดวงเหมือนกันหมดเลยโลภโกรธหลง ทิฏฐิมานะ อัตตาตัวตน ตัวกูตัวมึงพวกมึงพวกกูอะไรก็ไอตัวกูตัวมึงแล้วก็เผ่าพันธุ์ของมึงเผ่าพันธุ์ของกูลูกกูหลานกูสมบัติกูของของกู มันนี่คือจิตมนุษย์เป็นแบบนี้หมด แต่ว่าเราอยู่ในนี้เหมือนกันอยู่ในกลุ่มแบบนี้แหละ แต่ทำไมจิตใจเรามันจะไม่เป็นยึดตรงนั้น จ้ะมันจะไม่ยึด มันจะไม่มีอารมณ์แล้วก็จะ อันนี้แม่พูดตัวอย่างว่ามนุษย์จะเป็นแบบนั้นด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น แต่ว่าใครจะแสดงออกมาตอนไหนอีกเรื่องหนึ่ง แล้วแต่มันจะแสดง นะเพราะว่า มนุษย์เกิดมาไม่รู้วิธีว่าอารมณ์พวกนี้เป็นอารมณ์ที่ทำให้ตัวเองต้องหนีไม่พ้นจากโลกสมมุติ ทำให้ตัวเองต้องออกต้องเกิดแก่ตายอยู่ในโลกสมมุติทำให้ตัวเองต้องเกิดแก่วนเวียนอยู่ในโลกวัฏทุกข์วัฏสงสารทำให้ตัวเองไม่มีการสิ้นสุดของการเกิดเกิดตายตาย มนุษย์ทั้งโลกจะไม่รู้ จ้ะ เพราะมนุษย์ทั้งโลกจะไม่รู้นี่ทีนี้พอพระพุทธองค์อุบัติขึ้นมา ธรรมจักรหมุนอยู่ 2568 แล้วเนี่ย68 ปีแล้วเนี่ย ก็ยังหมุนอยู่ก็สอนให้มนุษย์ รู้เรื่องให้มนุษย์รู้จักบุญบาปให้มนุษย์รู้จัก โลกเกิดแก่เจ็บตายให้มนุษย์รู้โลกว่านี่วัฏทุกข์นะวัฏวนนะวัฏสงสารนะก็สอนอยู่แค่นี้และสอนให้รู้วิธีออกจากทุกข์ด้วยนะเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ทำลายทุกข์ไม่ใช่ หาอะไรมาล้างผลาญทุกข์ไม่ใช่หาวิธีการมาจัดการกับทุกข์ไม่ใช่หาแบบเป็นแบบอะไรอะ พิธีการบวงสรวงเวทไหว้เจ้าหรือทำอะไรก็แล้วแต่ ที่จะมีอำนาจ แห่งการเวทมนต์คาถาคุณไสยคุณ อะไรวิชาเดรัจฉานอะไรพวกนี้พระองค์ไม่เคยว่าต้องเอาพวกนั้นมาจัดการไม่ใช่พระองค์ให้จัดการกับทุกข์ที่อยู่ในใจเราที่เป็นของของเราพระองค์ให้วางอารมณ์ แล้วก็ให้รู้เท่าทันทุกข์แล้วก็ให้นึกถึงว่าเราเป็นผู้สร้างแล้วก็ท่านให้นึกยอมรับแล้วมันก็จะจบ แล้วมันเกิดอีกเราก็ยอมรับอีกมันก็จะจบพอยอมรับอีกมันก็จบท่านเรียกว่าหนีทุกข์ หนีกรรมหนีทุกข์ก็ได้หนีกรรมก็ได้เพราะทุกข์กรรมอันเดียวกัน ชื่อว่าทุกข์ แต่ว่าที่ว่าชื่อว่ากรรมนะ มันเป็นการกระทำ ท่านก็เลยเรียกว่ากรรมส่งผล แต่พอเรามาถึงใจมันก็เลยเรียกว่าเราทุกข์ อย่างนี้ค่ะคุณครูมนุษย์ก็เลยเรียก แม่ถึงว่าถ้าเทศลอยๆไป ไม่ย้ำไม่แตกไม่ชี้แจง ก็จะแบบ ฟังตั้งหลายรอบก็จะไม่ผ่าน อันนี้คุณครูเป็นคุณครูก็คงจะพอเข้าใจถ้าคุณครูให้การบ้านคุณครูก็ย่อมไม่อธิบาย แต่อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่ง ก็สอนกันไปเรื่อยๆแต่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยการบ้านก็คือการบ้านโจทย์ก็คือโจทย์ตำราคือตำราไม่บอก จ้ะเพราะท่านก็บอกแล้วว่ามันมีสติกับปัญญาแล้วไงเอาสติปัญญา มาตีความหมายคำสอนท่านสินี่เพราะว่าสติกับปัญญาเป็นอาวุธอยู่แล้วมันอยู่ที่พวกมนุษย์ทั้งโลกอยู่แล้วพระองค์ถึงได้ให้ข้อมูลให้ โจทย์ ให้การบ้าน แล้วก็ให้ข้อธรรม แล้วเอาไปตีเอาเองแม่ถึงบอกว่าทั้ง ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง เรียกเป็นภาษาโจทย์ภาษาการบ้านเนาะ แต่ว่าถ้าพูดภาษาเจ้าอีกก็สมุทัยอีกแน่ทุกตัวเดียวเรียกสมุทัยอีกด้วยนะจ้ะ มันก็ทุกข์นี่แหละ แต่ก็เรียกสมุทัยอีกแล้วจ้ะแล้วทีนี้เราภาษาโลกโลกว่า บาปอีกวะนี่เรียกว่าบาปอีกก็ได้วะนี่จ้ะแล้วอีกทีว่าเอาเรียกว่ากรรมอีก เนี่ยวันนี้แม่ก็เลยจะวันนี้แม่เลยถือโอกาส เอาคุณครูเป็นเหตุ ว่า คำคำเดียวนี่แหละแท้จริงถ้าอธิบายไว้ในโลกให้โลกเข้าใจ ทุกทั้งหลายทั้งปวงก็คือเราทำกรรม ทำไมเราถึงทำกรรมก็เราไม่รู้ถ้าเรารู้เราไม่ทำ ทำไมเราถึงไม่รู้ก็เรามาจากธรรมชาติ พระพุทธเจ้าเลยเรียกความไม่รู้ของมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยว่าอวิชชาเนี่ยทีนี้ ถ้าผู้ถ่ายทอดมาพูดแค่อวิชชาเฉยๆโลกก็จะไม่รู้ มนุษย์ที่ฟังในโลกปัจจุบันนี้ก็จะไม่รู้ รู้ว่าอวิชชาเป็นเรื่องของกิเลส แต่นี่แม่อยากอธิบายว่า ความไม่รู้ของมนุษย์ทั้งโลกเนี่ย พระพุทธเจ้าเรียกอวิชชา แล้วก็ภาษาพูดภาษารวมภาษาจดก็เรียกว่ากิเลสเนี่ยแล้วภาษาที่จะเราจะ ที่โดยจดเป็นการบ้านเป็นตำราเป็นพระไตรปิฎกก็จะเรียกว่ากรรมเนี่ยนะแล้วภาษารวมตัวอีกเนี่ย มนุษย์เอามาเสวยเข้าสู่ใจเรียกบุญ นะแล้วเผื่อมันไม่มีความสุขก็เรียกว่าบาป นะหรือเรียกทีว่าทุกข์ ดูซิเรื่องของอย่างเดียวมันวนอยู่อย่างเงี้ย แค่เรื่องเดียวนี่นะแม่ถึงบอกว่าแท้จริง ถ้าเรานำมาอธิบายให้เขาเข้าใจชื่อ ว่าบาป ทุกข์ กรรมกิเลสอวิชชา ห้ารายการนี้มันก็คือผลของการทำผิด ดีไหมทีนี้ผลของการทำผิดทำชั่วทำไม่ถูก ที่เราเกิดมาในโลกนี้เราทำสิ่งไหนผิดๆมันจะเป็นห้าอย่างนี้ทันที บาปกรรมอวิชชา ความไม่รู้ แล้วก็ผล มันก็ลืมแล้วเนาะมันก็รู้แต่ว่าแล้วแต่จะเรียกนะคะเสร็จแล้วพอภาษาของพระองค์เทศไป เทศสมุทัย นะ ทุกข์ที่อยู่ในใจบาปที่อยู่ในใจกรรมที่อยู่ในใจ อาการที่เสวยที่มันไม่ใช่ความสุขท่านเรียกสมุทัย มันถึงมีคำว่าอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นี่คือเอาตำรามาสอนเอาตำรามาเทศเอาตำรามาพูดทีนี้คนฟังก็ไม่ได้ประโยชน์อีกแล้ว เพราะฉะนั้นคำว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคที่แท้มันอยู่แค่ว่า ถ้าเราใจเราเป็นไม่สบายเมื่อไหร่ใจเรามีทุกข์เมื่อไหร่ใจเราเกิดเศร้าหมองเมื่อไหร่ใจเราเกิดวุ่นวายเมื่อไหร่ใจเราเกิด เดี๋ยวว่าเกิดความทุกข์แล้วเกิดความทุกข์เมื่อไหร่นั่นแหละคือ สิ่งที่เรากระทำมันส่งผล นั่นแหละคือกรรมส่งผลท่านเรียกว่ากรรมจ้ะมันไม่ไปไหนมันต้องมากับเจ้าของมัน เพราะนั้นท่านพระพุทธถึงพูดย่อๆว่าพระเจ้าพูดย่อๆว่ากรรมคือการกระทำใครกระทำ ก็ทำเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้น ทำบุญได้บุญทำบาปด้วยบาป ทำเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้ แล้วคือใครเป็นคนทำคนนั้นเป็นคนได้อีกคนไม่ใช่ว่าคนอื่นทำแล้วเราจะได้หรือเราทำคนอื่นจะได้ใครเป็นคนทำคนนั้นเป็นของคนนั้นทำเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้ แต่ว่ามันจะส่งผลหรือไม่ส่งผลนั้นไม่เทศต่อ แม่ถึงบอกอ๋อวันนี้ขอพูดเรื่องนี้เอาประโยชน์นะ